สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่องพีจุกจิกครับผมนะวันนี้เราจะพามาดูรถ เอ่อเวฟร้อยห้าหัวเถิกแข่งนะครับนะ ลูกอะไรผมไม่รู้ไม่ทราบนะครับนะเดี๋ยวเรา มาชมกันนะเป็น เป็นของพี่คนหนึ่งนะครับนะ ผมนัดเขาหลายวันแล้วแหละแล้วผมมารีวิววันนี้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย
Two thousand years later.
ชูเว็บสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อดิวครับ
ชื่อเดียวนะมีเฟซไหม
มีครับ ดิวนะครับ
เดียวนะนะครับนะวันนี้พี่จะพาผมมาดูรถอะไรยังไงกันไกลตะไบคอนแฮ่
เออ
ยังไงครับ
เป็นรถแข่งห้าเจ็ดครับ
รถแข่งห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ใช่ทางยาวครับ
รถแข่งนี้ อ๋อเป็นร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกด้วยไง
เป็นร้อยยี่สิบห้าหัวเธอครับ
หัวเถิกใช่ไหมอืมแล้วทำไมถึงเล่นหัวเถิกทำไมไม่เล่นบังลม
ใช่ครับ อืม
สไตล์การชอบ
ชอบครับ
อ๋อชอบแบบนี้มากกว่านะ
ชอบ ใช่ ที่ก่อนเป็นดีม
แต่ก่อนเป็นดีม
ใช่
อ๋อแล้ววันนี้แปลงร่างเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> มามาเรามาดูรถกันเลย นี่ เป็นสีแดงนะพี่นะ
ครับ
สีแดง อันนี้สีแดงเทาเหรอพี่
ไอ้นี่เป็นเขาเรียกอะไรสีเขียว
สีเขียวเหรอ
ใช่
อืม ข้างบนเลย เรามาเริ่มชุดบนเลย ชุดบนมีอะไรบ้างพี่ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
นี่ก็มีอะไรบ้างแฮนด์เป็นแฮนด์มิเนียมครับ
แฮมิเนียน
ใช่
อืม ราคาเท่าไหร่ได้พี่
ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดแปดร้อยได้
เจ็ดแปดร้อย
ใช่
อืม ราคาจะต้องได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
นี่ต้องเป็นคลัตช์มือ
ใช่ครับคัดมือ
คลัตช์มือนี่ของเดิมหรือว่าของโซนิก
เป็นคัดของเดิมครับ
ของเดิมใช่ไหมอ๋อ
ใช่
แต่ว่ามาเจาะเอาใช่ไหม
เป็นฝาไหน
ฝาไหน
ในร้อยยี่ห้า
อ๋อไหนร้อยยี่สิบห้าอ๋อโอเค ก็พร้อมเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ย
มือคัดครับมือคัด
มือคลัตช์เลยนะ โอเค ได้มาเท่าไหร่ก้อนนี้
อืมจำไม่ได้เหมือนกันนานแล้วใช่
จำไม่ได้นะขออภัยคนดูด้วยนะ อ่าจำไม่ได้ ในวันนี้เรามาดูชุดบนเสร็จแล้ว ปั๊ม ปั๊มเดิม
ใช่ครับปั๊มเดิม
โอเค มาดูข้างล่าง โช้ค
โชคเป็นโชคกึ่งครับโชคเดิมกึ่ง
โช้คกึ่ง เดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เดิมกึ่งด้าน
ใช่
โอเค กี่บาทได้พี่กึ่ง
ก็ประมาณสี่ห้าร้อยได้ครับ
สี่ห้าร้อย
ใช่กึ่งครับ
กึ่งที่ร้าน
ใช่ครับร้านอนุชาครับ
โรงกลึงอนุชาเช่นเคยนะ
ใช่ครับ
โอเค ปั๊มจะเป็นปั๊มของ
ปั๊มเดิมครับเดิมร้อยสิบครับ
เดิมร้อยสิบอืมทำไมถามหน่อยทำไมรถแข่งเขาปั๊มเนี่ยต้องใช้ของเดิมเพราะอะไร
ใช่
ปลอดภัยหรือว่ายังไง
ใช่ครับมันปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าอ๋อผมเห็นหลายคันนะคนดูนะว่าใช้ของเดิมนะปั๊มเนี่ยอาจจะเป็นของเดิมแต่ว่าพวกจานเนี่ยอ่าเขาจะมาบิลลิ่งบ้างเจาะบ้างอ่า
ใช่ปลอดภัยกว่าเยอะเลย ใช่ ใช่ครับ
สายเป็นสายเอิญ
ใช่ครับ
เส้นเท่าไหร่พี่
ประมาณไม่กี่ร้อยครับประมาณใช่
ไม่กี่ร้อยนะไม่แท้นะ
ไม่แท้ครับไม่
แต่ว่าใช้งานปกติ
ใช่ครับนี่ปีสองปีแล้วครับไม่รั่วที
อืม สองปีไม่รั่วดิโอ้โห
ใช่
จานของเวฟร้อยสิบรั่วไงครับ
เป็นร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยห้าบิลลิ่งเจาะแท้ไหม
ใช่วิ่งจะมารู้สึกว่าไม่แท้ครับ
ไม่แท้ราคาเท่าไหร่พี่
ประมาณ สองร้อยสามร้อยครับ
โอเค สองร้อยสามร้อยก็สวยงามอยู่ ดุมจะเป็นดุมย่อ
ใช่ครับผมยอ
ของสำนักไหนพี่ดุมย่อนี่
บูชิครับ
บูชิ
ใช่ครับ
ได้มาข้างหนึ่งหรือว่าคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่งหน้าหลัง เท่าไหร่พี่
ประมาณสองพันกว่า
สองพันกว่าอู้ สองพันกว่า สีน้ำเงิน
ใช่
อืม ก้านนี่เป็นก้านของของอะไรพี่
ก้านของจำไม่ได้เหมือนกันแต่ก็
มีมีมีก้านของชัยโยอะไรอะไรนะไม่ใช่อันนั้นโชก <laughs> อะไรนะก้านของอะไรกูซุอะไรนะ
ใช่โกสู้ครับนี่ใช่ครับโกสู้
อ๋อโอเคชัยโยวะเสียงว่า <laughs> โชกลึงเหมือนเดิม อันนี้ไฟคือไฟอะไรพี่จะไว้ทำอะไร
เป็นไฟของจักรยานครับไปสองทางด้วยให้เขาแบบรถเห็นเลยวันนี้
อ๋อ อ๋อรถเองเวลาขับเราไม่มีไฟหน้าอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมโอเค ก็แกล้อ ของ
แกนเดิมเลยครับแกนเดิมแต่ง
แกเดินแต่งทำไมเป็นหัวเจดี หรือว่าซื้อน็อตมาสองตัว
เป็นน็อตครับซื้อน็อตมาจ
ตัวเท่าไหร่พี่น็อตหัวเจดีเลทเนี่ย
ำจำไม่ได้เหมือนกันนานแล้ว
จำไม่ได้นะคนดูนะขออภัยนะรุ่นนี้คือจำไม่ได้เพราะว่าอยู่กับเมียด้วยนะทุกคน
ใช่
<laughs> มามามา
ต้องเบาครับต้องเบา
<laughs> เราต้องเบาๆนะเมียอยู่ขอบเป็นขอบของ
คิงกุครับ
คิงกุสีแดงอืม อันนี้มันเป็นขายเป็นข้างหรือว่าคู่เลยพี่
มันทั้งข้างก็ได้คู่ก็ได้ครับ
อ๋อนี่พี่ซื้อมาข้างเดียว
จะเป็นคู่ครับอยู่ที่หลังรถคันของช่างเบนซ์ครับ
อ๋อ อ๋อคันหนึ่งใช่ไหม
ก็ ใช่
คู่เท่าไหร่พี่ผมอยากรู้มากเลย
Okay.
ก็ประมาณพันพันกว่าได้ครับ
อ๋อพันปลายๆเนาะ
ครับ
ยางก็จะเป็นยางลายไฟ
ใช่ครับ
เส้นเท่าไหร่พี่
ไม่ไม่กี่ร้อยครับประมาณร้อยกว่าบาทได้
ร้อยกว่าบาทอ๋อสี่สิบห้าทับเก้าสิบเล็กขนาดนี้เลยเนาะ
ร้อย ใช่ครับ
โอ้โหดูคนดู แบนด้วยเขาจอดนะรถแข่ง
จอดนานครับ
รถแข่งผมจะบอกคนดูว่าเขาจะจอดนะเขาไม่เน้นแบบว่าขี่เล่นอะไรแบบนี้นะครับนะส่วนมากเขาจะอ่า เทสต่อเมื่อมีสนามอะไรประมาณนั้นนะครับนะคาบูจะเป็นคาบูของ
เคเรียมครับ
เคเลียนราคาพอจะทราบไหมพี่
อืมตอนนั้นก็ประมาณแปดเก้าร้อยได้
โอ้แปดเก้าร้อยอยู่นะ
ใช่ครับ
ไม่แท้แต่ว่าช่างก็เอามา modify เองข้างในใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อืม นี่ อันนี้คือเป็นน็อต น็อตเสา
ใช่ครับน็อตเหล็กเสา
สีเสา กี่บาทได้พี่นี่ตัวหนึ่ง
เออตอนนั้นตัวห้าสิบเลยครับ
โอ้สี่ตัว
ใช่
สองร้อยโอ้โหบอกดังไม่ได้เมียอยู่นะทุกคนนะ <laughs> ก็จะเป็นน็อตเลดฝาวาล์วสองตัว
ใช่ครับ
อืม นี่อันนี้นี่อะไรเขาเรียกว่าที่อะไรนะ
ใช่นะ
กลมๆเนี่ยที่ใส่คาบูคืออะไร
อ๋อแป้นหันคาบูครับ
แป้นหันคาบู
แป้นปรับองศา
อ๋อปรับองศาได้ได้เท่าไหร่
ก็ได้รอบเลยครับแล้วแต่ที่เราจะหัน
รอบเลย อ๋อสามร้อยหกสิบองศา
ไปทางไหน ใช่ครับ
อ๋อเท่าไหร่ได้พี่นี่
ประมาณร้อยกว่าประมาณร้อยกว่า
ร้อยกว่าบาทอ๋อมันใช้ดีมันไม่วูบไม่วอบเนาะ
ครับถ้าไม่รั่วเลยครับทำดีๆก็ไม่รั่ว
อ๋อทำดีๆไม่รั่วนะอืมน้ำมันอะไรใส่ใส่จังนี่
Okay.
เป็นออกเทนครับ
โอ้โหออกเทน ทุกคนออกเทนนะนี่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ดูใส่ใส่เห็นไหมนั่นนี่ประมาณนี้เลย นั่น ก็ประมาณนี้แข้งนี่ก็จะไล่เป็นน็อตเลดนะผมดูนะ
ใช่ครับเป็นน็อตเนต
อืมดูคลีนคลีนนะ เอ้ยเดี๋ยวเห็นเห็นแผ่นคอ แผ่นคอมิเนียม
<laughs> ใช่ครับใส่คอมมิเนียม
ตรงรุ่นไหมพี่
เป็นตรงรุ่นเลยครับ
ตรงรุ่นเลย
ใช่
ราคาเท่าไหร่เลยพี่
ประมาณพันปลาย
พันไปลายๆโอ้โหแผ่นคอมิเนียม
Wow.
เลยเบานะครับนะเลยเบานะแต่ว่าตังในกระเป๋าไม่เบาเลยตอนนี้
ๆเบาแล้วครับเบาแล้ว
นี่ เบาแล้ว <laughs> ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียก
<laughs> อีกข้างใช่ใช่ครับ
ไฟเบอร์ อ่าปีกข้างซ้ายขวาเจาะ
ใช่ครับ
สวยงามมากเลย อันนี้คือเราเจาะแบบ เจาะให้ลมเข้าดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราถอดนี่ก็ไม่ได้ต้องต้องใส่ใช่ไหมเพราะมันเป็นตรอ
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่รายการครับ
แล้วแต่รายการอ๋อ
ใช่รายการบางรายการก็ถอดได้
รายการก็ถอดไม่ได้ตรอเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเบาะก็จะเป็นเบาะของ
เป็นของกัสครับกัสส่วนหลวง
อ๋อที่กัดส่วนหลวงสีแดงเนาะ
ครับ
นี่ซื้อแบบเรียบมาหรือว่าไปปาดหรือว่าไง
บาทใหม่ครับทำใหม่หมดเลย
ปาดใหม่เอาเบาะเดิมไปปาดใหม่เท่าไหร่ได้
ใช่ครับ อืมจำไม่ได้ประมาณห้าร้อยได้
ห้าร้อยได้อืมห้าร้อยประมาณนะ
Okay.
นี่เบาะกัดก็บางมากเลยนะ
ใช่ครับ
อืมเบาะแข็งมันต้องบางบาง เฟรมหลังเป็นเป็นสีดำอันนี้ชุดสีแท้ไหม
ใช่ครับ เอ่อไม่แท้ครับ
ไม่แท้นะ
มีแค่ปีกที่แท้
แท้อย่างเดียวที่ปีก
อ้อ มีตรงนี้แท้แล้วก็ปีกครับ
อ๋อคือ
ชุดชุดตรงนี้จะแท้หมดเลย
คือง่ายๆคืออกกลางคือแท้นะคนดูโอเคบางคนก็ไม่แท้เนาะ
ใช่ บางคนแท้ครับ
แท้ใช่ไหมอืมเอ๊ะที่จริงมันเป็นอันใหญ่ไม่ใช่บางคน
ใช่ ใช่ครับปาดครับ
อ๋อนี่ปาดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้สวยงามเลยเพราะว่ามันจะโดนล้อไง
ใช่โดนอยู่
อืม นี่ก็เจาะเนาะสวยมากเลยอันนี้ผมอยากทราบอยากอยากทราบมากเลยว่าถ้าเราเอาไฟเบอร์เราไปเจาะแบบนี้กี่บาทได้
ใช่ครับ ต้องถ้าต้องถามช่างเว้นดีกว่าครับ
ต้องถามช่างเบนนะไม่เผื่อแบบเออน้องๆคนเมนมาพี่ผมอยากเจาะแบบรถพี่ดิวเนี่ยสวยแบบแบบนู้นแบบนี้แต่ไม่ทราบราคา
ใช่
ก็ต้องทักไปถามช่างเบนนะโอเค
ก็ ใช่
รู้เรื่องกับเรื่องราวนี่ประมาณนี้เลย <laughs> บางคนหลังก็จะเจาะ
ใช่ครับ
ทำไมเขาจะเจาะกันรถแข่ง
ผมว่ามันความสวยงามของมัน
ความสวยงามแต่ว่าบางคนก็บอกว่าไล่เบาบางคนบอกว่า
ใช่ครับ ใช่มันก็ไล่เบาไปด้วยในตัว
ใช่บางคนว่ากติกาเขาให้ใส่นี้เจาะได้แต่ว่าแต่ว่าบางกติกาก็ให้ถอดได้
ใช่ต้องให้ ใช่ ใช่ครับ
อืมโช้คของจะเป็นของ
ชัยโยครับ
ชัยโยแท้ไหมพี่แท้
แท้ครับ
โอ้ราคา
พันปลายๆครับ
พันไปๆนะผมจะบอกคนดูด้วยนะว่าเขาจะพูดราคาแบบเขินๆหน่อยนะเพราะว่าเมียเขาอยู่ <laughs> นี่นี่นี่อาร์มอาร์มเป็นอาร์มมิเนียม
ใช่ครับอลูมิเนียม
อันนี้ยื่นหรือว่ายืดพี่
ตอนแรกมันยืดหนึ่งนิ้วครับ มันเป็นอาร์มมีเนียมของปาวาน
อ๋อ
ใช่ พอมาใส่ในพวกเวฟมันจะยืดไปหนึ่งนิ้ว
อ๋อ โอ้อาร์ม
เลยเลยย่อนเข้าไป
เลยย่นเข้าไปนะ
ใช่
นี่แล้วก็เป็นจะเป็นอ่า ขาตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้นี่เขาเรียกว่านะ
พักเท้าครับ
อ๋อพักเท้า
ใช่
มีเนียมเหมือนกัน
เป็นมีเนียม
โอ้ไล่เบาทั้งคันเลยรถคันนี้นะ นี่กี่บาทได้พี่
ประมาณ ตอนตอนนั้นประมาณ เจ็ดร้อยได้
เจ็ดร้อยอืมไอ้ทำไมคันเกียร์ข้างหลังไม่มีเนี่ย
ตัดออกครับ
ตัดออกอีกแล้ว
ใช่
โอ้ยตัดคันเกียร์นะแล้วก็เมียไม่ตัดใจนะ
เปิด
<laughs> ผมต้องขออภัยคนดูที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับนะเขามีเมียแล้วนะ โซ่สเตอร์ อันนี้ใช่ของสี่หนึ่งห้าหรือว่าอะไรพี่
ใช่ครับสี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าอืมรถแข่งเขาจะใส่สี่หนึ่งห้าอันนี้ก็กลึงเอาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืมข้างหน้าเป็นสเตอร์เบอร์เท่าไหร่พี่
อืม
สิบห้าหรือเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ข้างหลังอ่ะ
เป็นสามสี่ครับ
สามสี่โอ้สเตอร์ใหญ่มากเลย ชัยโยแท้สเตอร์ชุดสเตอร์เนี่ยกี่บาทได้
อืมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าแบบซื้อมาแยกกันไง
อ๋อแยกกันโอเคขอบหลังสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
เนี่ยดุมย่อคู่หนึ่งสีน้ำเงินโอเคขอบหลังเป็นขอบของอะไรผม
แม็กอะไรอย่างเนี้ย
ขออภัยนะ นี่ไม่รู้เม็กอะไรไม่รู้เนี่ยใครอ่านออกก็คอมเมนต์มายางหลังเป็นยาง ไอ อาร์ ซี สนาม
ใช่ครับ
เบอร์เท่าไหร่พี่
ห้าสิบร้อยครับ
ห้าสิบร้อยเส้นเท่าไหร่พี่เนี่ย
ประมาณเก้าร้อยได้
เก้าร้อยอันนี้เขาเรียกว่าลายลายอะไรอยู่เนี่ยเนี่ยลายอะไร
เป็นอิทไมดัสครับโอ้โหบอกว่าใช่มัน
อ๋อเป็นลายอิทอิทเมดัสอ๋อ
ย่ออิทไมดัส ไออาร์ซีอิทไมดัส
อ๋อ โออันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่าหาน็อตใส่ครับครับมันหลุดไป
อ่ะ อ๋อมันอ๋อนี่
ใช่ ในหาเรือเหลียวไม่เดิน
นี่ อ๋อฝั่งนี้ไม่มีนะ
ใช่ครับ
อืมเป็นท่อของ
หนูครับ
หนู
ใช่หนูลำลูกกาครับ
อ๋อหนูลำลูกกาเท่าไหร่พี่ใบนี้
ใบนี้ตอนนั้นซื้อมาอยู่ประมาณสามพันกว่าครับ
ขอโทษสวยนะ สามพัน
ครับแล้วก็มาให้ช่างต้นทำใหม่
ทำไมที่หนึ่งอืม
ใช่ เอ่อย่นปลายอะไรใหม่หมดไส้ใหม่หมด
อืมที่จริงขอโทษต้องมีตราใช่ไหม
มันไม่มีครับตัวนี้
มันไม่มีเลยเหรอ
ใช่ตอนมาไม่มี
อ๋อ ไม่มีเนาะ
Okay.
นี่แข้งก็น็อตเหล็กนะน็อตเหล็กชุดแข้งซ้ายขวาเท่าไหร่พี่เนี่ย
อืมนานมากเลยจำไม่ได้ประมาณ หกเจ็ดร้อยได้
อ๋ออันนี้เขาเราซื้อท่อมาแบบนี้เขาให้แบบนี้มาเลยหรือว่าเราซื้อต่างหากนี่
ใช่ครับมันมีแบบนี้แล้วก็เราก็มาดัดเอา
อ๋อมาดักเอา
ใช่
อืม นี่ไปท่อจะเป็นยาวทำไมทำไมต้องยาวไม่ไม่เอาแบบสั้นนะ
มันมาแบบนี้ครับตอนสั่งมา
มันมาแบบนี้อ๋อ เราก็จะไปบอกไม่ได้ว่าเอ้ยต้องเอาสั้นนะต้องเอายาวไม่ได้นี่ภาพโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้คนดู นี่เป็นประมาณนี้สวยๆเลย โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมขอตัว ลาไปก่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยอ้าวขอบคุณครับผม
ซับตะไคร้
Two thousand years later.
เดี๋ยวคนดูเราลืมสตาร์ทเครื่องให้คนดูฟังนะคือเราจะจะสตาร์ทอย่างเดียวไม่เบิ้ลนะเพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านโอเค
Okay.
พร้อม โอ้โห
Wow.
โอเคต้องจับไว้ด้วยนะเพราะยัง slow ไม่ติดโอเคประมาณนี้
ใช่ครับไม่ได้จะไม่ได้ปานนาน
โอเคขอบคุณครับพี่ดิวแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ